เรามาสะสม2เหรียญ2พ.ศ.นี้ดีกว่านะคะเพื่อนๆจ๋าน่าสะสมมากๆเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมสวัสดี FC ทุกท่านวันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับเหรียญสะสมวันนี้เรามาพูดถึงเหรียญสะสมของ เหรียญ10 บาทกันบ้างนะคะเป็นเหรียญ10 บาทที่ ถือว่ายังพบเจออยู่นะคะสำหรับเหรียญ10 บาทวันนี้พี่จอยนำเสนอ2เหรียญนะคะให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมได้เป็นข้อมูลรับรู้เพื่อที่จะได้เก็บไปสะสมนะคะเหรียญ10 บาทด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะคะเป็นเหรียญ10 บาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบัน นะคะข้อมูลของเหรียญก็ วงขอบเหรียญก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2539 ที่ผลิตออกมา พร้อมกันกับ เหรียญปีกาญจนาภิเษกนะคะแต่เหรียญปีกาญจนาภิเษกก็ผลิตออกมาเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าปี 39 ถือว่าผลิตออกมาน้อยกว่า เหรียญปี ต้องขออภัยนะพี่จอยก็ลืมๆนะคะ ก็จะผลิตออกมา พร้อมกันกับปีกาญจนาภิเษกนะคะสำหรับเหรียญ10 บาท หลังวัดอรุณราชวรารามนะคะเพื่อนๆจ๋าเหรียญนี้ผลิตออกมา พร้อมๆกับปีกาญจนาภิเษกนะคะวันนี้พี่จอยก็ไม่ได้พูดถึง เหรียญการผลิตนะคะเพราะว่าพี่จอยพูดมาหลายครั้งแล้วนะคะจำนวนการผลิต วันนี้ให้เพื่อนๆได้ รับรู้ว่าเรา เก็บได้เก็บเลยนะคะเพราะว่าปีพ.ศ. 2539 ชนิดราคา10 บาทหลังวัดอรุณหายากแล้วนะคะณปัจจุบัน ก็มีการซื้อขายเกินหน้าเหรียญกันไปแล้วนะคะสำหรับเหรียญ UNC ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่100 กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้ก็ อยู่ที่การตกลงกันกับ ผู้ซื้อผู้ขายนะคะ ว่าจะซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ ก็ราคาก็เกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ มีการซื้อขายสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็ประมาณ 20 ขึ้นไปนะคะ 20 ต้นๆขึ้นไป ราคาก็จะประมาณนี้ ถ้าเราสะสมต้องหาสะสมเหรียญที่มีความชัดเจนสวยงามแล้วก็สึกหรอน้อยนะคะ อย่างที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าอีกเหรียญหนึ่งเราก็น่าสะสมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญ10 บาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบัน แต่ยังคงความสวยงามอยู่นะคะ เป็นเหรียญของปีพ.ศ. 2537 นั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยงามไม่แพ้ปีพ.ศ. 2539 เหมือนกันนะคะ น่าสะสมมากๆ การสะสมเราไม่จำเป็นจะต้องไปสะสมเหรียญที่หายากที่ไม่พบเจอหายากมาก แล้วก็มีการซื้อขายกันแพงๆนะคะ ถ้าเราชอบสะสมก็ สะสมใน สิ่งที่เราพบเจอหาเจอนะคะ ที่เราชอบ อย่างเหรียญปีพ.ศ. 2530 บาทปีพ.ศ. 2537 ก็มีความสวยงามนะคะสึกหรอน้อยที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรนะคะ แต่พี่จอยก็เก็บเพราะความชอบ เก็บเพราะว่าชอบสะสมอยู่แล้วนะคะ พี่จอยเคยบอกเสมอมาว่าการเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ออมวันนี้เพื่อให้เราได้ต่อยอดทำกำไร ในวันข้างหน้า ใครจะไปรู้นะคะว่าเหรียญ2เหรียญในอนาคตอาจจะมีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็เป็นได้นะคะ ถึงแม้ว่า เหรียญพวกนี้จะมีการผลิตเยอะ แต่ว่าเขาก็เรียกเข้า กองคลัง แล้วก็เพื่อที่จะหล่อหลอมใหม่นะคะ ถ้าเราเก็บช่วงนี้เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะ2เหรียญพี่จอยนำเสนอนะคะ ปีพ.ศ. 2537 กับปีพ.ศ. 2539 ที่น่าสะสมมากๆเลย เป็นเหรียญชนิดราคา10 บาท หลังวัดอรุณราชวรารามนะครับ ก็จะเป็นของ พระบรมรูป พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ สวยงามมากมายน่าสะสมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ทุกอย่างทุกเหรียญของพ่อหลวงร.9 ก็จะมี เก็บเข้าคลังนะคะ เพื่อที่จะเอาไปหล่อหลอมใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฉวยโอกาสช่วงนี้นะคะ ถ้าเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ